สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ jojosaisiripodcast และนี่คือคุยกันหลังยิม One Voice Many Insights ค่ะ รายการที่หยิบเรื่องน่าสนใจจากสิ่งที่เราไปอ่าน ไปฟังไปเรียนรู้มา และเอามาเล่าต่อเป็นภาษาไทยแบบเบาๆ หลังออกกำลังกายให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้ค่ะ เราอยากมาชวนคุยกันเรื่องของกลิ่นค่ะ เคยไหมคะบางครั้งเวลาเราเดินผ่านใครบางคน แล้วอยู่ดีๆ ใจมันก็สะดุดค่ะ แค่กลิ่นน้ำหอมหรือว่ากลิ่นอะไรบางอย่างนะคะที่ลอยมา แล้วก็รู้สึกเหมือนโลกมันหยุดนิ่ง ใจเต้นแรง หรือบางทีก็เศร้าแบบไม่มีเหตุผลค่ะ เรื่องกลิ่นเนี่ยนะคะ เราได้คุยกันไปแล้วในตอนหนึ่งค่ะของ playlist Gym Buddies Unfilter นะคะ ที่เราและก็เพื่อนๆบ้านหลังยิมเนี่ยรีวิวน้ำหอมสุดโปรดกันค่ะ ซึ่งพอเราแต่ละคนเล่าถึงกลิ่นที่ชอบว่าทำไมถึงชอบ ก็จะมีส่วนที่พยายามจะอธิบายว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันทำให้เรานึกถึงสิ่งนี้สถานที่นี้หรือว่าคนคนนี้อย่างนี้ค่ะ หรือว่าแค่ได้กลิ่นใจก็รู้สึกอย่างนี้อย่างนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะเจาะลึกขึ้นในอีกมุมนึงค่ะ ว่าทำไมกลิ่นเนี่ยถึงมีพลังแบบนี้กับจิตใจของเรา เรื่องนี้มีที่มาน่ารักมากนะคะ มาจากนวนิยาย In Search of Lost Time À la recherche du temps perdu ของมาเซล ปรูสนักเขียนชาวฝรั่งเศสค่ะ ในเรื่องเนี่ยมีฉากที่ผู้บรรยายจุ่มขนมมาเดลนลงในชาร้อนนะคะ แล้วรสชาติแล้วก็กลิ่นนั้นเนี่ยพาให้เขาหวนระลึกถึงช่วงเวลาในวัยเด็ก แบบชัดเจนแล้วก็เต็มไปด้วยรายละเอียดมากกว่าที่คิดค่ะ ต่อมานักประสาทวิทยาแล้วก็นักจิตวิทยาได้นำฉากนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ตั้งชื่อปรากฏการณ์นี้ว่า Madeleine Effect ซึ่งหมายถึงปรากฏการณ์ที่สิ่งเร้าทางประสาทสัมผัสนะคะ อย่างเช่นกลิ่น รส หรือเสียงสามารถปลุกความทรงจำเก่าให้ผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจน เต็มไปด้วยความรู้สึกอย่างนี้ได้ค่ะ เราว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะกลิ่นเนี่ยไม่ได้แค่กระตุ้นความจำธรรมดาธรรมดา แต่มันกระตุ้นความรู้สึกที่ฝังลึกด้วยค่ะ จากที่เราไปอ่านเจอในบทวิเคราะห์ของ Harvard Gazette นะคะ แล้วก็ Harvard Magazine เขาเล่าถึงว่าเส้นทางประสาทของกลิ่นเนี่ยมันพิเศษกว่าประสาทสัมผัสแบบอื่นค่ะ เพราะกลิ่นจะเดินทางจากจมูก ผ่านโครงสร้างที่เรียกว่า olfactory bulb แล้วส่งตรงไปยังสมองส่วนอะมิกดาลาและก็ฮิปโปแคมปัสค่ะ ซึ่งสองส่วนนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความทรงจำค่ะ ต่างจากเสียงหรือภาพที่ต้องประมวลผ่านสมองชั้นนอกก่อน กลิ่นเนี่ยก็เลยมีผลกระทบกับความรู้สึกของเราแบบเร็วแล้วก็แรงกว่ามากค่ะ เหมือนคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่า smell is the only sense that bypasses reason หรือก็คือกลิ่นคือสัมผัสเดียวที่ข้ามเหตุผลไปกระตุ้นหัวใจได้เลยค่ะ นี่เลยเป็นคำอธิบายค่ะว่าทำไมเราถึงมักจะมีปฏิกิริยากับกลิ่นแบบทันทีและแรงกล้า บางครั้งก่อนที่เราจะคิดได้ด้วยซ้ำค่ะว่า เอ๊ะกลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรนะอย่างนี้นะคะ และเรื่องของกลิ่นกับความทรงจำเนี่ยนะคะ มัน worldwide มากจริงๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ทวีปไหน อยู่ในวัฒนธรรมแบบใดหรือว่าเติบโตมากับกลิ่นแบบไหน ปรากฏการณ์นี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆไล่ดูกันนะคะ ว่าผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเนี่ย เขาเจอประสบการณ์แบบนี้กันยังไงบ้าง เริ่มจากในญี่ปุ่นค่ะ มีคำศัพท์น่ารักน่ารักค่ะว่านาสึคาชิ ใช้เวลาที่ได้กลิ่นหรือเห็นอะไรที่ทำให้นึกถึงอดีต แล้วใจมันละมุนละมุนวิววิวนะคะ เหมือนความเศร้าเบาๆ ผสมความคิดถึงแบบอบอุ่น ส่วนในโลกตะวันออกกลางอย่างอิหร่าน เขาก็ใช้กลิ่นดอกไม้แห้ง หรือพวกน้ำกุหลาบในพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความรัก และการสูญเสีย รวมถึงในพิธีไว้อาลัยต่างๆ ค่ะ ในฝรั่งเศส บางครอบครัวจะมีกลิ่นขนมปังอบสดใหม่ หรือว่ากลิ่นคุกกี้มาเดแลนที่อบในบ้านช่วงบ่ายวันอาทิตย์ ซึ่งสำหรับหลายคนนั่นคือกลิ่นของบ้านและวัยเด็กที่ไม่มีวันลืมค่ะ ในอเมริกาเหนือ กลิ่นหญ้าตัดใหม่ หรือพวก fresh cut grass ก็มักจะพาคนย้อนกลับไปถึงหน้าร้อนวัยเรียนช่วงเล่นกีฬาหรือว่าปิกนิกกลางสนามในวันหยุดนะคะ หรือแม้แต่ในบ้านเราเอง บางคนได้กลิ่นน้ำอบไทยหรือว่าแป้งหอม ก็ทำให้นึกถึงคุณยายที่เคยใช้ แล้วก็ทำให้ใจสะเทือนแบบไม่รู้ตัวค่ะ พอเราเห็นแล้วนะคะว่ากลิ่นมีผลกับความรู้สึกและก็ความทรงจำขนาดนี้ เราก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่า นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาเรื่องนี้กันยังไงบ้าง แล้วมีข้อค้นพบอะไรที่น่าสนใจบ้าง เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย มีงานศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ จาก Neuropsychologia ปี 2003 โดย Herz และคณะค่ะ โดยนักวิจัยเนี่ยเขาทำการทดลองค่ะ ให้คนดมกลิ่นที่เคยผูกพันกับอดีต แล้วให้ดูการทำงานของสมองผ่าน fMRI สิ่งที่พบก็คือสมองส่วนอะมิกดาลาและฮิปโปแคมปัส ตอบสนองแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และกลิ่นที่มาจากประสบการณ์เฉพาะตัว จะกระตุ้นสมองแรงกว่ากลิ่นทั่วไปด้วยค่ะ อีกงานหนึ่งของ Herz and Engen ปี 1996 ก็ชี้ค่ะว่า คนส่วนใหญ่จำกลิ่นได้นานกว่าภาพหรือเสียง และกลิ่นสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ทันทีด้วยนะคะ อย่างเช่น กลิ่นลาเวนเดอร์ช่วยลดความเครียด กลิ่นมิ้นท์ช่วยกระตุ้นสมาธิ หรือกลิ่นขนมปังอบทำให้รู้สึกปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านค่ะ นอกจากนี้งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งจาก MDPI Brain Science ปี 2016 นะคะ ยังชี้ให้เห็นว่ากลิ่นที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำดีๆ สามารถช่วยลดความเครียด และมีผลต่อการลดการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วยนะคะ ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ พอเรารู้แล้วว่ากลิ่นมีพลังขนาดนี้คำถามต่อไปก็คือ เราจะเอาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะดูแลใจของเราเองให้ดีขึ้น ลองมาดูเทคนิคง่ายๆ ที่เราสามารถเริ่มได้ทันทีค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ การสร้างกลิ่นประจำตัวเพื่อความมั่นใจค่ะ โดยเราอาจจะลองเลือกน้ำหอมหรือว่า essential oil สักกลิ่นที่เราชอบมากๆ แล้วใช้เป็นประจำสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เวลาเราต้องเจอสถานการณ์ที่ตื่นเต้น เครียดหรือประหม่า แค่ได้กลิ่นนั้นเนี่ย สมองเราจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่คุ้นเคย และช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้น เหมือนมี anchor ที่ดึงเราให้กลับมาสู่ตัวเอง นี่อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจค่ะว่าทำไมหลายคนถึงมีน้ำหอมสุดโปรด ที่ใส่แล้วรู้สึกเป็นตัวเองที่สุด เหมือนที่เราแล้วก็สาวๆบ้านหลังยิม เคยคุยกันในตอนที่รีวิวน้ำหอมสุดโปรดในอีก playlist หนึ่งนั่นแหละค่ะ เทคนิคที่ 2 ค่ะ ก็คือการใช้กลิ่นสร้าง ritual ประจำวันค่ะ อย่างเช่น ก่อนนอนเราอาจจะจุดเทียนกลิ่นลาเวนเดอร์หรือว่าทา essential oil กลิ่นอ่อนๆ ที่ข้อมือเพื่อส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าถึงเวลาพักแล้ว หรือช่วงเช้าเราอาจจะใช้กลิ่นมิ้นท์หรือว่ายูคาลิปตัสช่วยกระตุ้นสมาธิแล้วก็ความตื่นตัว หรือในเวลาที่เราต้องทำงานหนักหรือว่าโฟกัสมากๆเนี่ย เราก็อาจจะหยดน้ำมันหอมระเหย พวกกลิ่นโรสแมรี่หรือว่าเลมอนเพื่อช่วยเพิ่มสมาธินะคะ เทคนิคที่ 3 ก็คือการใช้กลิ่นเป็นเครื่องมือเยียวยาอารมณ์ค่ะ เวลาที่เรารู้สึกเศร้า เหงาหรือเครียด ลองหากลิ่นที่เชื่อมกับความทรงจำดีๆของเราค่ะ อาจจะเป็นกลิ่นขนมที่คุณแม่เคยทำ กลิ่นดอกไม้ที่เคยได้จากคนที่เรารัก หรือแม้แต่กลิ่นหอมที่เราใส่ในวันที่เรามีความสุข นอกจากที่กลิ่นเนี่ยจะปลอบใจเราได้แล้ว เรายังใช้กลิ่นเป็นตัวช่วยฉุกเฉินเพื่อจัดการอารมณ์ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราโกรธหรือว่ารู้สึกหงุดหงิด กลิ่นพวกส้มหรือว่าแมนดารินเนี่ยช่วยลดความตึงเครียดได้ค่ะ หรือเวลาที่เราเศร้าหรือท้อแท้ กลิ่นจัสมิน กลิ่นดอกมะลิ กลิ่นดอกกุหลาบ พวก rose ต่างๆ ช่วย lift up อารมณ์ของเราได้ หรือเวลาที่รู้สึกวิตกกังวล กลิ่นคาโมไมล์หรือว่า cedarwood เนี่ยช่วยให้รู้สึกสงบขึ้นได้นะคะ ซึ่งเราอาจจะเอามาปรับใช้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อย่างเช่น อาจจะพกผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆ ที่หยดน้ำมันหอมระเหยเอาไว้ หรือใช้ inhaler stick ที่มีกลิ่นที่เราชอบ เวลาอยู่ในที่แออัด รถติดหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เครียด แค่สูดดมกลิ่นนั้นเนี่ยก็ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ทันทีค่ะ เหมือนเป็นการใช้กลิ่นพกพาติดตัวนั่นเองค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้าง Signature Scent ให้กับที่อยู่หรือว่าสิ่งแวดล้อมเรานะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือบ้านนั่นเองค่ะ เราอาจจะเลือกกลิ่นประจำบ้าน อาจจะใช้ diffuser หรือว่าเทียนหอม กลิ่นเดียวกันทั้งบ้าน หรือว่าถ้าอยากจะเพิ่มบรรยากาศเนี่ยอาจจะแยกกลิ่นตามห้องค่ะ อย่างเช่น ห้องนอน ห้องน้ำหรือว่ามุมทำงานเป็นคนละกลิ่นก็ได้ค่ะ เวลาเราเดินทางกลับมาบ้านเนี่ย สมองก็จะรู้สึกผ่อนคลายทันทีค่ะ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับความรู้สึกปลอดภัยและอยู่บ้านนั่นเองค่ะ ทั้งนี้มีคำเตือนเล็กๆ น้อยๆนะคะ ถ้าใครมีผิวที่ค่อนข้างจะ sensitive หรือว่าแพ้ง่าย หรือว่ามีโรคภูมิแพ้เนี่ย ให้ระวังการใช้ essential oil โดยตรงกับผิวค่ะ อาจจะฉีดหรือว่าหยดบนเสื้อผ้าแทนค่ะ แล้วก็ควรทดสอบก่อนใช้นะคะ พอเล่ามาถึงตรงนี้ เราก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า กลิ่นไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน แต่มันคือเรื่องของความทรงจำความรู้สึก และตัวตนของเราค่ะ เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมอดีต ปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกันอย่างอ่อนโยน และบางครั้งกลิ่นบางกลิ่นก็ไม่ใช่แค่หอม แต่มันคือการได้โอบกอดตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่เราเคยรัก เคยภูมิใจ และพากลับมารู้สึกแบบนั้นอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบตอน หวังว่าหลังจากฟังตอนนี้แล้ว ทุกคนจะรู้สึกกับกลิ่นต่างๆ รอบตัวด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไปค่ะ และค่อยๆเรียนรู้ที่จะใช้พลังของกลิ่น มาดูแลใจตัวเองมากขึ้นนะคะ และเช่นเคยค่ะ เราได้ใส่แหล่งข้อมูลที่พูดถึงใน episode นี้ไว้ใน description box ด้านล่างแล้วนะคะเผื่อใครอยากไปอ่านต่อ หรือเรียนรู้เพิ่มเติมในแบบที่ลึกขึ้นค่ะ และนี่คือคุยกันหลังยิม One Voice Many Insights แชร์ใจเบาๆ หลังออกกำลังกายค่ะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ feel แบบนี้ เราขอฝาก playlist นี้ไว้ด้วยนะคะ รวมถึง playlist Gym Buddies Unfiltered ที่เราเคยคุยกันเรื่องน้ำหอมสุดโปรด ถ้าใครพลาดไปลองย้อนไปฟังดูนะคะ เผลอๆเนี่ยอาจจะได้กลิ่นโปรดเพิ่มขึ้นมาในใจด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ